สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมไป รับชมแปลงมันครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพก่อนที่จะ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งเดิมมันเป็น ไร่อ้อยนะครับ เราก็รีบเร่งเก็บอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ เป็นภาพ ที่ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ เราก็ ต้องเร่งเก็บอ้อยส่งโรงงานนะครับ เป็นช่วงที่โรงงานใกล้จะปิดหีบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปลูกนะครับทำการปลูกมันสำปะหลังต่อนะครับ ประมาณสัก ต้นกุมภาปลายกุมภานะครับ ต้นมีนาเนี่ยนะครับ แล้วพอผมก็กลับมาสำรวจแปลงอีกทีเป็น5 มิถุนายน 66 เนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก เดือน 2 เดือนนะครับ แล้วผมก็มาฉีดน้ำกับน้องชายนะครับ แปลงเนี้ย ช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ เนี่ย มันก็จะห่างๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพปัจจุบันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงมันสำปะหลังของเราเองนะครับ นี่ที่เห็นนี่เป็นพันธุ์มังกรขาวนะครับ ผสม น่าจะมีห้วยบงมาผสมบ้างนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย1688ผมมาใส่เองกับน้องนะครับของพ่อขุดหลุมฝังนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยพอโดนฝนโดนปุ๋ยเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเลย นะครับ จะให้ดูนะครับ ปลูกเมษานะปลูกที่กุมภาเนี่ยนะครับ แต่เมษาเนี่ยมาใส่ปุ๋ยอยู่ นะครับ นี่ก็มีผักสวนครัว มีห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเตรียมจะออกมาอยู่แล้ว <laughs> เกลือมันไปแล้วพ่อ ติดกับแล้วป่ะ นี่ปุดมาแล้วป่ะ เอาพ่อ ตัดตองให้แม่นะ เดี๋ยวผมถ่ายเนี่ยก่อนว่าจะถ่ายเขาจะของอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้มั่งผสมเนาะมั่งก่อนขาวเนาะ ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง โอ้ ตอนนั้นมาหยอดน้ำตรงนี้นะครับไม่คิดว่ามันจะโตอีกแล้ว มันก็ขึ้นมาละโดนปุ๋ยโดนปุ๋ยเข้าไปเรียบร้อยเลย ปลูกอ้อยนะครับแปลงนี้ปลูกก่อนที่จะมาปลูกไอ้มัน นะครับเราจะสลับกันนะครับแต่เดิมมันจะเป็นอ้อยทั้งสองฝั่งนะครับ นั่นนะครับ โดน โอ้โห นะครับนี่นะครับใบหงิกใบงอก็ยังมีนะครับเป็นสูตรของน้องออฟเนี่ยนะ ก็เขาจะไม่ เอาทิ้งนะครับทำเกษตรง่ายๆสไตล์บริจักรมันก็ยังจะเป็นหัวครับ แต่ว่าไม่ควรเอาไปทำท่อนพันธุ์ละนะครับ มันเกิดจากแมลงวันอะไรของน้องเขานั่นแหละนะครับ เนี่ยนะครับ1688ครับ ปุ๋ยทิพย์ หยอดกับน้องชายเองกับคุณพ่อนะครับทำเองแปลงนี้นะครับ พอได้อยู่ฝั่งที่งามๆจะเป็นฝั่งโน้นข้างบนนั่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูไม่ทันหยอดน้ำไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะคลิปเก่ามาทบทวนให้ดูนะครับ ว่า มันไม่ได้บำรุงรักษาอะไรมากนะครับมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ใส่ปุ๋ย ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาแล้วก็ใส่ไม่กี่ครั้งเองนะครับอยู่ที่ทุนทรัพย์ถ้าอยากให้มันเป็นหัวเยอะๆนะครับเร่งหัว ก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับ นี่ก็จะปล่อยกันแล้วนะครับ ก็ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับไม่มีอะไรให้ดูหรอกครับนอกจากคลิปไล่อ้อยไล่มันนะครับนาข้าว นะครับ ก็ ท่านที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับก็ทำ มา จะรีวิวให้ดูนะครับจะใช้ให้ดูจะทำให้ดูเป็นระยะนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ ปีนี้แปลมันสำปะหลังจะเยอะนะครับกับข้าวเนี่ยเยอะมากเลยครับปีนี้ ส่วนอ้อยก็ไม่นั่นนะครับปีนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ ที่เห็นนี่เป็นพันธุ์มังกรขาวนะครับแล้วก็ผสมหลายพันธุ์อยู่นะครับ72ก็มีมั้งนะครับผสมปนเปกันไปหมดเพราะว่า เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะครับเพราะว่าพันธุ์มันมีจำกัดนะครับ น้องเขาก็ขอมาอยู่ประสานมาอยู่ แต่ว่า มันเล็กนะครับมันไม่พอที่จะไปทำพันธุ์ก็เลยว่ายังไม่ได้เก็บกู้เดี๋ยวจะหาไปฝากน้องเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวให้สักเดือนสองเดือนที่มันจะนั่นนะครับ ทางอื่นเขาอาจจะซื้อกันนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ มันก็ สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปใช้ นะครับ ใครมาขอเราก็ให้หมดนะครับ ไม่เคยหวง ไม่ขายด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะครับ มันจะถึงตรงนี้นะครับ ผมมาใส่ปุ๋ยเองนะครับ1688นะครับ มันอายุประมาณสัก กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา5-6 เดือนนะครับ โรคใบหยิกก็เป็นธรรมดานะครับ ที่มันจะต้องเจอนะครับ เนี่ยนะครับ มาขุดหลุมใส่ปุ๋ยวางฝังปุ๋ยกับน้องเองนะครับ แต่ว่าระยะห่างร่องแปลงนี้นะครับ ถามน้องแล้วว่าความมุ่งหมายทำไม ตั้งร่องถี่เพราะว่าที่ดินมันเล็กครับ อาจจะไม่เหมือนแปลงที่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับตอนนั้น เมตร35เมตร30นะครับกะว่าให้ เจ้า MU ลงไปนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่มีเวลาเข้าหรอกครับ เข้าไปพวน ไปทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของหัวนะครับ เพราะมันตั้งห่างเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะ คิดว่ามันไม่น่าจะแย่งอาหารกัน คิดว่ามันมีผลพอสมควรนะครับ ที่ปลูกที มันยังขัดแย้งกันอยู่2แนวคิดก็คือปลูกทีเพื่อจะให้ได้เยอะๆแต่พอมันทีมันแย่งอาหารกันครับ อันนี้แนวคิดส่วนตัวผมนะ ผมอยากให้ปลูกห่างๆนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะหาคลิปเก่ามาแปะให้ดูนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ